แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามยอมรับพรพรรณคือตัวอันตรายอันดับหนึ่งแห่งทีมชาติไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังอีกครั้งครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชมกระแสที่กำลังร้อนแรง ในวงการวอลเลย์บอลอาเซียนนะครับกับการตอบรับจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หลังจากที่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับเซตเตอร์ตัวเก่าของทีมชาติไทย สร้างชื่อไกลถึงแดนมะกันนะครับเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อสื่อวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับได้เผยแพร่ข่าวใหญ่ขึ้นหัวไว้ชัดเจนนะครับพรพรรณสร้างชื่อคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งลีก PVF สหรัฐ โดยเนื้อหาข่าวนะครับระบุว่าพรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์มือหนึ่งทีมชาติไทย ยังคงเดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่ในเวทีระดับนานาชาติ ล่าสุดเธอได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล All League Team ของการแข่งขัน ProVolleyballFederation หรือว่า PVF ลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของสหรัฐอเมริกาประจำปี 2025 ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นและสถิติการจ่ายบอลระดับท็อป พรพรรณถูกยกย่องว่าเป็นมือเซตอันดับหนึ่งของฤดูกาล แซงหน้ารุ่นพี่อย่างนุสราต้อมคำตำนานเซตเตอร์ไทยไปอย่างเหนือความคาดหมาย ช่วงท้ายข่าวนะครับยังได้บอกว่า ProVolleyballFederation คือลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของสหรัฐอเมริกา เริ่มประกาศก่อตั้งเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2022 เริ่มฤดูกาลแรกในปี 2024 เป็นลีกที่รวมผู้เล่นระดับท็อปจากทั่วโลกทั้งสหรัฐ ยุโรป ละตินอเมริกา และเอเชีย นี่คือเนื้อหาข่าวนะครับที่สื่อวอลเลย์บอลเวียดนามนำเสนอก็ถือว่าวงการวอลเลย์บอลในอาเซียนนะครับต้องจับตาอีกครั้งเมื่อพรพรรณนะครับเซตเตอร์มือทองจากไทยกำลังได้รับกระแสยอมรับอย่างกว้างขวางจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามหลังโชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นในศึก ProVolleyballFederation ลีกอาชีพสหรัฐอเมริกากับสโมสร OrlandoValkyries และแฟนเวียดนามว่าอย่างไร หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่นะครับสื่อเวียดนามก็กลายเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลทันทีและนี่คือบรรยากาศจริงจากคอมเมนต์ที่พูดถึงแชมพูพรพรรณเกิดปราชญ์ เริ่มจากคอมเมนต์แรกกันก่อนนะครับไทยมีเซตเตอร์ระดับท็อปเสมอดีกว่าเวียดนาม1ชั้นไม่รู้ว่าเมื่อไร VN จะสร้างมือเซตเก่งแบบนั้นได้บ้าง คำพูดนี้นะครับไม่ใช่แค่การยอมรับพรพรรณเท่านั้นแต่ยังเป็นการยอมรับระบบวอลเลย์บอลไทยโดยรวมว่าสร้างเซตเตอร์ระดับท็อปได้ต่อเนื่อง และเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จในเวทีอาเซียนและระดับเอเชีย ในขณะที่เวียดนามนะครับแม้จะมีศักยภาพในตำแหน่งอื่นแต่หากยังไม่มีมันสมองของเกมที่เป็นเซตเตอร์คุณภาพก็ยากที่จะไล่ทันไทยในระยะยาว ความคิดเห็นท่านต่อมาเลยครับเขาคอมเมนต์ว่าขอให้เธอขึ้นทีมชาติแล้วฟอร์มตกเธอไม่งั้นจะมูแบบบ้าคลั่งอีกแน่ความคิดเห็นนี้นะครับแม้ดูเล่นๆแต่สะท้อนความกลัวปนเคารพที่แฟนเวียดนามนะครับที่มีต่อพรพรรณอย่างชัดเจนและยังเป็นหนึ่งในคำชมที่แรงแต่จริงใจที่สุดเพราะไม่มีใครพูดแบบนี้กับผู้เล่นธรรมดามีแต่คนที่สร้างฝันร้ายให้กับคู่แข่งเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับแบบนี้คุณผู้ชมครับคำว่ามูนะครับมาจากภาษาเวียดนามในบริบทวอลเลย์บอลหมายถึงลีลาการเล่นที่พลิ้วนะครับทรงพลังและควบคุมเกมได้หมดและในกรณีของพรพรรณนะครับคำว่ามูแบบบ้าคลั่งสื่อว่าเธอสามารถสะกดสนามได้คุมจังหวะทั้งทีมบงการทิศทางเกมและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียสมดุลลำดับต่อไปของการแสดงความคิดเห็นนะครับชาวเวียดนามท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับเลิกเล่นกลับไปแต่งงานมีลูกเถอะพี่เวียดนามไม่กลัวหัวเสาไทยนะแต่กลัวพี่เพียงคนเดียวหมูขั้นเทพคอมเมนต์นี้ตรงไปตรงมาพรพรรณคือคนเดียวที่เวียดนามรับมือไม่ได้มุมมองท่านต่อมานะครับทีมเวียดนามไม่ค่อยกลัวหัวเสาไทยหรอกกลัวแต่ปูนนี่แหละมากสุดตอกย้ำความจริงว่าตัวปั้นเกมอย่างพรพรรณนะครับคือจุดที่เวียดนามแก้ยากเพิ่มเติมอีกนิดนะครับPunTrauฉายาที่แฟนเวียดนามนะครับตั้งให้กับพรพรรณความคิดเห็นลำดับถัดมาเลยครับ จะทำอย่างไรให้เจ๊คนนี้เลิกเล่นแล้วไปมีลูกสักทีนะความคิดเห็นนี้นะครับประชดปนหาสะท้อนความรู้สึกนะครับอย่าเพิ่งกลับมาติดทีมชาติเลยนะเรามาต่อกันอีกนะครับชาวเวียดนามคอมเมนต์กันเยอะมากโดยชาวเวียดนามท่านนี้นะครับคอมเมนต์เขียนว่าถ้าเธอยังฟอร์มดีแบบนี้ก็กังวลเรื่องซีเกมแล้วล่ะชาวเวียดนามท่านนี้นะครับเขาแสดงความกังวลล่วงหน้าเพราะรู้ดีว่าพรพรรณคือจุดเปลี่ยนเกมที่แท้จริงชาวเวียดนามลำดับต่อไปนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้กลัวเธอจะกดพวกเราซีเกมจริงๆกดในที่นี้นะครับคือกดแผนกดจังหวะกดสกอร์และกดความหวังของทีมเวียดนามมาต่อที่คอมเมนต์นี้กันเลยนะครับน้องเขาคู่ควรกับรางวัลนี้จริงๆคอมเมนต์นี้นะครับสั้นๆเรียบง่ายแต่น้ำหนักเต็มร้อยลำดับต่อไปครับพรพรรณหลุดพ้นจากระดับอาเซียนไปแล้วจากคอมเมนต์นี้นะครับแสดงว่าพรพรรณก้าวไปถึงระดับสากลแล้วอย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาครับถ้ายังมีปูนอยู่เราก็ต้องคอยก้มหัวให้อยู่ดีคอมเมนต์นี้นะครับยอมแพ้แบบสุภาพเป็นการชื่นชมที่เสียดแทงใจแฟนเวียดนามเองความคิดเห็นท่านต่อมาเลยครับเขาคอมเมนต์ว่าปูนตอนนี้ยิ่งมูยิ่งแรงแรงกว่านุสราอีกหวังว่าปลายปีจะมูให้น้อยลงหน่อยนะความคิดเห็นนี้นะครับแสดงว่าทุกคนรู้ดีว่าพรพรรณตอนท็อปฟอร์มน่ากลัวขนาดไหนลำดับต่อไปของการแสดงความคิดเห็นนะครับปูนมูให้เต็มที่ในอเมริกาเถอะพอปลายปีขอฟอร์มตกนิดนึงก็พอพร้อมกับเสียงหัวเราะนะครับฮ่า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 แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับเริ่มมีแผนภาวนาให้พรพรรณลดระดับการเล่นตอนซีเกมล่วงหน้าแล้ว เรามาต่อกันอีกนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ประเทศเขาผลิตผู้เล่นระดับเทพได้เรื่อยๆแต่ประเทศเราตำแหน่งมือเซตยังย่ำอยู่กับที่ แสดงว่าคอมเมนต์นี้นะครับผิดหวังต่อพัฒนาการตำแหน่ง C2 ของเวียดนาม ที่ยังไม่สามารถสร้างผู้เล่นระดับเดียวกับพรพรรณหรือนุสราได้ ชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับแสดงความคิดเห็นไว้ว่าซีวีลีกซีเกมแค่คิดก็กลัวว่าเธอจะหนักกับเราอีก ความกลัวของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเริ่มตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง สะท้อนอิทธิพลของพรพรรณในสายตาคู่แข่ง ท่านผู้ชมครับเสียงสะท้อนจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับ อาจจะเต็มไปด้วยอารมณ์ขัน ประชด และแซวเล่นๆแบบขำๆนะครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งมันคือคำยอมรับจากคู่แข่งที่มีน้ำหนักมากกว่าคำชื่นชมใดๆ พรพรรณนะครับไม่ได้เป็นผู้เล่นที่เก่ง แต่เธอกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ฝ่ายตรงข้ามต้องวางแผนรับมือ เธอคือคนที่เปลี่ยนเกม เปลี่ยนจังหวะ และเปลี่ยนความรู้สึกของทั้งสนามได้ในพริบตา และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้พรพรรณเกิดปราชญ์ไม่ใช่แค่เซตเตอร์อันดับหนึ่งเมืองไทย แต่กลายเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งของอาเซียนอย่างไม่มีข้อกังขา คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องร้อนของวงการลูกยางไทยและต่างประเทศ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ